สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องตัดหญ้านะรุ่น RBC นะครับ 411 เขาบอกสตาร์ทไม่ติดนะครับ จะตัดอยู่ที่ทำงานนี่แหละ แต่ก่อนก็ติดดี มันเป็นจังไดอันสตาร์ทให้เบิ่งนะเจ้าสตาร์ทจังไดถูกวิธีบ่ ก่อนสตาร์ทมันต้องมีวิธีสตาร์ทอยู่นะครับ พอดีคนสวนไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูวิธีสตาร์ทก่อนว่าเขาสตาร์ทถูกต้องไหมบางครั้งสตาร์ทไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ติดนะ
ตัวที่พี่ยัง
ไหน
เนี่ย
เปิดลงมาเลขหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เอาขึ้นนะ
อืม
กดมาเลขหนึ่งตอนแรกเกิดยังไงถึงไม่ติดอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยว
มันบอก
หันใบมันออกเนี่ยมันสิไปตีเหล็ก หันออกใบมันตีเหล็ก ตอนกดสตาร์ทน่ะเดี๋ยวจะบอก
ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นโช้ค โช้คนี่เราคือเอาขึ้น ไหน ตอนนี้น้ำมันเนี่ยกดลง
เปิดแล้วป่ะเนี่ย
ยัง เปิดต้องเปิดกดลงเปิด
อืม
นี่วิธีสตาร์ทเนี่ยอันนี้เอาขึ้นก่อนอย่าเอาลง อันนี้เอาขึ้นก่อน
อืม
เอาขึ้นก่อนแล้วดึงเบาๆยังไม่เปิดก็ได้ดึงหยุดพอ เอาดึงช้าๆก็ได้ พอ เอาลงที่น้ำมันจะท่วมเอาลงเอาลองสตาร์ทแรงๆได้มันขึ้นไหม แต่ก่อนก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ไม่ติด เอาลองทำไปเรื่อยด้วย
แล้วมากางมาเล่นก่อนทำนี้
เอากำคันเร่งก็
เออ
เอาลองเอาเข่าเนกไว้แล้วก็ทำคนเดียวลองดูเผื่อ
มันหามันหักแม่ก็จะในงานเขา
มันไม่หักหรอก
นี่อย่างบ่
เอายางรัดไว้เอายางรัดไว้
ว่าหัวเขาคนเดียวไม่มีใครกำ
อะ
แล้วก็ต้องใช้ยาง
อ๋อเวลาอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วย
เราต้องใช้ยางข่มลงไปเร่งนิดหน่อย
ผมลงไปเอาเร่งนิดหน่อยเร่งนิดหน่อยเอา
อย่าให้หัวเขาหนีบทำไมแล้วก็หัก
ติดไหมให้ผมเร่งช่วยไหม อ้าว
นี่โอ้มาบอก
เอาอย่างนี้ติดแล้วบ่
ผมปิดเครื่องเนาะมันก็ไม่ติดหัว ตายห่าแล้ว
สรุปแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย
ปิดเครื่องเจีย
ปิดเครื่องยังไง
ต้องเอาชีวิตคืน
โอ้
ตายตายตาย
สรุปแล้วมันบ่ติดสาเหตุคือจากหยังเอาอธิบายให้ฟังหน่อยนี่
มันไม่ได้ใช้งานมานาน
มันไม่ใช้งานมานาน
แล้วก็ คนที่เขาทำเนี่ยเขาไม่อยู่
คนที่เขาทำเขาไม่อยู่
เขาเบิกเงินแล้วเขาก็ไปไหนไม่รู้
เอาแล้วถ้ามันติดเราต้องไปกำไว้อยู่บ่ บ่กำนะปล่อยรถไปหยัง
มันมาตั้งในเจ็ดในไฟนี่แล้ว
เอามีเสียงบึ๊บอยู่ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
มันบึ๊บจะไปยังบึ๊บมันไม่เชื่อ
เอาลองใหม่ดูดิ อ้าว อ้าว อ้าว
คือถอยไปไกลแกมากำไม่ค่อยแน่
ก็ย่านเจ้าเด้อเอาไปคือจะเอาใหม่เอาใหม่ เอาแบบใดคือ ไปทีนี้ไป ไปด้วยมันดับปะ เอ้า
ลงได้เสียงหน่อยนึง
มันก็ได้แล้วเนี่ย
พอเร่งอีกสักหน่อยนะ
เร่งเฮ็ดหยัง
เร่งอีกสักหน่อยนะมันดับ
เอาตัวนี้กดลงสุดยัง
ดูแล้ว
สุดแล้วบ่
ตัวน้ำมันมันบ่น่ะ
เออตัวน้ำมัน
เปิดให้ตามเลยบ่
ถ้ากดลงนี่เปิด ถ้าดันขึ้นนี่ปิด เอามันก็ได้แล้วเนี่ย ตอนแรกเอาลองปิดสวิตช์ไหม ปิดตอนแรกที่มันบ่ติด
คือดับจังแหละ
มันเป็นศิลามันเก่าของจีนตอนแรกมันบ่ติดสาเหตุเจ้าเฮ็ดหยังผิด
บ่ได้เฮ็ดผิดนะ
เจ้าก็เฮ็ดแบบเมื่อกี้นี่บ่
อืม
เอาแล้วมันคือบ่ติดทีแรก นะ เอายางออกเอายางออก เออ ใส่น้ำมันหลายบ่น้ำมันฟงลง
น้ำแล้วพวก
ฮะ
เอาไปตากฝนเนาะ
เอาดับเครื่องเลย เอายางออกลองมึงดูก่อนเดี๋ยวมันสิติดบ่ ดับเครื่องนะ
บ่
ดับเจ้าบ่ต้องใส่ยางนะบ่ต้องกำบึ้นๆเลยน่ะมันก็ติดแล้วนะ
มันบ่เบิ่นแล้วมันบ่มีผู้ใดกำเลยพอก็ต้องใช้แล้ว
บ่ต้องกำตอนแรกนี่คิดว่าน่าจะ
บ่ติด
แม่นบ่เอาลองเบิ่งเด้อ
อืม
เนี่ย
ได้แล้ว
สาเหตุเกิดจากหยังบัดนี้ ติด
เอาตัวนี้ลงก็ติดเอาตัวนี้ขึ้นบ่ติด
ฮะ เอาลงมันก็ต้องติดตัวเอาลงนี่คือเปิดเด้เลขหนึ่งคือเปิดเด้
บ่ มา
เลขหนึ่งคือเปิด
เออ
เลขศูนย์นี่คือปิด
มาเออ
เอาสรุปเราติด
ใช้งานได้แล้ว
ใช้งานได้แล้ว
เราเสียกสะพายเข้าไปใส่ละมัน
เลยบ่ได้ซ่อมซ้ำ
บ่ได้ซ่อม
เอาสรุปเราติดแบบงงๆเลยบัดนี้
เพราะว่าเครื่องเราไป เอาไปตากฝนตากฝนแล้วก็ตากแดดไม่เอาเครื่องเข้าร่ม
หมายถึงว่าเฮาดึงเฮากำคันเร่งช่วยเนี่ยหมายถึงเปิดอากาศเข้าไปแล้วมันเลยเฮ็ดให้ อากาศเข้าไปซอยมันเลยติดจังซี่บ่
คือว่า การนกพักไว้
เออ
จัก4-5 มื้อจังซี้เราต้องเอาคันเร่งคันเรากำบ่ได้เราต้องหาหยังมาใส่ตัวนี้
เออ อย่างมาซอยมานำ
เอามาซอยเราต้องปิดปึ๊บมันจะได้เร่งในตัวของมัน
อ๋อก็นี่ซอยในการสตาร์ทติด
ครับ
เพราะว่าเครื่องมันจะหลวมแน่แล้ว
คันมัน คันมันสิเราก็ปล่อยนี่
สาเหตุหลักๆก็คือน้ำมัน มันบ่ขึ้นนั่นล่ะ
มาเขาจะไปตัด
คิดว่าเจ้าลืมเปิดตัวนี้แล้วนะ เห็นบ่
นั่นล่ะมันบ่ฮู้ เพราะว่า
อ๋อ
เขาเปลี่ยนใหม่
เจ้าบ่รู้ว่าตัวใดกดขึ้นกดลงมันเอาไป
เขาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่
สรุปแล้วคุมสตาร์ทอยู่โดนมาได้พอบ่ติดนี่
เหี่ยแตกเหี่ยแตกมันพอเลย
<laughs> สตาร์ทตัวนี้แตกเหี่ย จะได้แบกมาหา
ตัวเก่าเนี่ยมันใช้ตัวยอกน้ำมันบีบ
อ๋อ อันนั้นแบบยางกด
เออ ยางกดมา เขาเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นี่
เขาเปลี่ยนตัวใหม่ เจ้าเลยเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นเลย มืดตึ๊บเลย
เออ เอา ถือว่าเป็นบทเรียน เอาไป
เสียไปใส่ปุ๊
เออ เอาพี่น้อง บางครั้งมันก็คนบ่รู้เนาะ บางครั้งเคยใช้แต่ไอ้รุ่นยางกดยางแยกนะครับ ก็พอดีมาใช้รุ่นอิหยังเขาเอิ้น รุ่นคาบูลูกลอยนะครับ เนี่ย มันต้องกดลงเนาะ กดลงแล้วก่อนสตาร์ทก็ปิดโช้คนะครับ แล้วก็พอปิดโช้คแล้วก็ดึงล้อน้ำมันจักหน่อยนะครับ ดึงไว้ 2 นาทีแล้วก็ปิด ถ้ามันบ่ติดก็อันดับต่อไปก็คืออันกำคันเร่งซอยนะครับ สตาร์ทไปนำ กำคันเร่งไปนำ คือมันเฮ็ดแหละครับเมื่อกี้นี่ ผมก็บ่ได้ซอยเพิ่นดอกว่า ครับ ก็สรุปแล้วเครื่องก็ติดนะครับ ติดได้ อ่ะ ไปลองดูอีพ่อ
เดี๋ยวจะไปตัดหญ้า
วันนี้จากนายช่างมาเป็นคนสวนแล้วครับวันนี้ จากนายช่างมาเป็นคนสวน เอา โชคดีเด้อพ่อใหญ่เด้อ <laughs> สายพานได้เอาไปคล้องถือจั่งซั่นติ
โอ้ย จะไปหาเนี่ย มันปวดกินหมดพวกคุณละกิน
เออ เออ นั่นเด้ นั่นเด้ สายสะพาย เอา เอา ก็เว้าหยอกเว้าหัวเพื่อนช่างไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝนตกนะครับ จืนแฉะไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ